ดวงวันอาทิตย์ที่ 16 มิถุนายนค่ะ วันนี้ดวงดีที่สุดเป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้จะประสบความสำเร็จดีมากๆเลยนะ มันอาจจะไม่ได้เข้ามาในเรื่องของการเสี่ยงโชค ได้โชคลาภนะคะ แต่มันจะเข้ามาในเรื่องของการที่ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนมี connection ที่ดีค่ะ ทำให้การงานของเราก้าวหน้าประสบความสำเร็จค่ะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ อยากที่จะออกไปข้างนอกบ้านนะคะ ไปคาเฟ่สวยๆ ไปร้านอาหารที่มีเมนูดีๆ น่าทานค่ะ แล้วก็เอางานไปนั่งคิดนั่งทำตรงนั้น ถ้าเกิดว่าอยากเสี่ยงโชคในวันนี้นะคะ ให้ซื้อเกี่ยวกับเลขที่เป็นทะเบียนรถ หรือว่าเลขที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางเลขทะเบียนแท็กซี่อย่างนี้ค่ะ คนเกิดวันอังคารค่ะ มีคนมาชวนให้เรานะคะไปทำงานที่ใหม่ที่อื่น หรือว่าชวนให้เรารับงานใหม่เพิ่มค่ะ มันจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง หรือว่างานที่ต้องออกไปข้างนอก เราก็มีคิดอยู่ว่าเราจะไปทำดีไหม กำลังคิดไตร่ตรองว่าค่าใช้จ่ายกับรายได้มันสัมพันธ์กันไหมค่ะ คนเกิดวันพุธค่ะ มีคิดไอเดียใหม่ๆ จะเอาไปเสนอในทีมในกลุ่มนะคะ แต่ว่าคนอื่นเขาดูจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับเราเท่าไหร่ เขามองว่าทำแบบเดิมดีกว่า ไม่ต้องลงทุนดีกว่าค่ะ โปรเจกต์ของเรามันก็เลยยังถูกพับโครงการไว้ก่อน แต่ว่าให้เราเก็บไว้นะคะ เผื่อว่าในโอกาสหน้ามันจะได้มีโอกาสหยิบยกขึ้นมาทำค่ะ คนเกิดวันพฤหัสค่ะ จะมีต้องจ่ายเงินนะคะ ไปกับเรื่องการเดินทาง การซ่อมรถ หรือว่าค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกี่ยวกับรถค่ะ ค่อนข้างเป็นเงินก้อนใหญ่เหมือนกัน ทำให้เงินออกจากกระเป๋าเราไปแบบฮวบลงไปเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ คิดซะว่ามันเป็นการลงทุนค่ะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ มีงานเข้ามาให้เราทำเยอะมากๆเลย แทบจะไม่ไหวแล้วนะคะ ระวังเรื่องความผิดพลาดของงานด้วย เพราะว่ามันทำให้เราหัวหมุนมากๆ แต่เราก็ไม่คิดที่จะหาคนมาช่วยเราเนาะ หรือว่าไม่ได้คิดที่จะแบ่งงานออกไปให้คนอื่นค่ะ ด้วยความงกของเรานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นต้องจัดการกับเรื่องงานให้ดีๆเลย แล้วก็มีหาเวลาพักผ่อนด้วยค่ะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ อยากที่จะปรับปรุงต่อเติมบ้าน หรือว่าทำให้บ้านน่าอยู่มากขึ้นค่ะ หาของมาแต่งบ้าน บางคนก็คืออยากจะไปซื้อบ้านใหม่ ไปดูห้องใหม่ หรือว่าทำห้องใหม่ให้มันน่าอยู่มากกว่าเดิมเลยนะคะ แต่มันก็จะเป็นโครงการไว้ก่อน เพราะว่ามันก็ค่อนข้างใช้เงินเยอะเหมือนกันค่ะ